การเปลี่ยนชื่อช่องใน YouTube นะคะ แล้วก็เข้ามาที่หน้าจอ YouTube แล้วก็นี่ค่ะ ไปที่บัญชีของเรา มีเยอะแยะเลยก็เลือกบัญชีที่เราใช้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นชื่อ I am นิชการนะคะ ตอนนี้มีผู้ติดตาม 9 คนแล้วค่ะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ เข้ามาหน้านี้ แล้วเราก็เลือกเข้ามาที่เลือกข้อช่องของคุณนะคะ จากนั้นด้านบนนะคะ ด้านบนที่เป็นรูปของเราแล้วก็มีชื่อ I am นิชการ อันนี้เป็นชื่อช่องนะคะ เราก็ถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อ แตะเข้าไปที่รูปฟันเฟืองค่ะ เป็นการตั้งค่านะคะ พอเข้ามาหน้านี้ก็ ถัดจากชื่อก็จะมีดินสอนะคะ จิ้มเข้าไปที่ดินสอค่ะ มันก็จะขึ้นให้แบบนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าคุณสามารถเปลี่ยนชื่อได้ 3 ครั้งทุกๆ 90 วัน แล้วก็มีให้ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ลองกดเข้าไปดูค่ะ ไปเยอะเลยนะคะ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เปลี่ยนชื่อหรือคำอธิบายช่อง ก็ขออนุญาตกลับไปหน้าเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ I am นิชการ ชื่อ อันนี้นะคะก็จะบอกก่อนเลยว่าเปลี่ยนเป็นชื่อซันมาซันมา เพราะว่าในบัญชี Facebook ใน Facebook ส่วนตัวของเราอะค่ะ มันเป็นชื่อนี้ และเราก็เป็นมือใหม่นะคะ บางทีเวลาเพื่อนๆของเรา บางทีเวลาเพื่อนๆของเราเขาอยากจะเข้ามาติดตามในช่อง YouTube เขาก็จะไม่รู้ว่าช่องของเราคือช่องชื่ออะไร ก็เลยถ้าเปลี่ยนเป็นชื่อเดียวกับ Facebook เพื่อนๆน่าจะหาเจอง่ายกว่า เอากลับมาหน้านี้ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งซันมา ซันมา ก็กดตกลงเลยนะคะ แล้วก็มีคำอธิบายด้านล่างคำอธิบายด้านล่างตอนนี้ยังไม่มีเดี๋ยวเพิ่มคำอธิบายไปเนาะซันมาซันมาช่องก็เกี่ยวกับอะไรดี มือใหม่ทำ มือใหม่ทำ YouTube ก็แล้วกันเนาะ มือใหม่ทำ YouTube ตกลง ก็ได้แล้วนะคะ ก็ชื่อช่องก็เป็นซันมาซันมา แล้วก็เป็นคำอธิบายก็คือมือใหม่ทำ YouTube ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูเนาะ อ้าว อ๋อ มาหน้านี้ก็เป็นชื่อนี้แล้วก็ เมื่อกี้เขาก็บอกแล้วว่าประมาณกี่วันแล้วอะก็คือต้องรอก่อนนะคะ รอให้เขาอัปเดตมาอีกรอบหนึ่ง มันก็ เดี๋ยวต้องรอดูว่า ประมาณกี่วันกว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อให้เราใหม่ ก็อย่าลืมนะคะ ชื่อของช่องต้องเป็นชื่อที่เพื่อนๆของเราสามารถหาชื่อได้ง่ายค่ะ เพราะว่าเราเป็นมือใหม่เรายังไงอะก็คือยังไม่มีใครรู้จักเราเยอะเวลาเพื่อนๆเขาอยากจะมากดติดตามก็จะได้หาชื่อของเราง่ายหน่อย ก็สำหรับวันนี้ก็มีเทคนิคง่ายๆแค่นี้นะคะ ในการเปลี่ยนชื่อช่องค่ะ